เชฟนายน้อยนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งพู้นนะครับ หลายครับ เบิ่งนำขี้ดินครับ ครับ เบิ่งติล่ะครับ นี่ครับ เบิ่งพู้นนะครับ นำขี้ดินเบิ่ง โอ้ เต็มเลย เบิ่งพู้นนะ หลายครับ พู้นนะ เสาไฟ นี่อึ่งเกือบบ่มีเนาะ นะครับ ขึ้นนำเสาครับ เต็มเลยพู้นนะ เปิดปีกหล่นพร้อมเด้นี่ เบิ่งครับ พู้นนะ เต็มเลย หลายครับ พู้นนะ เห็นไฟครับ เห็นไฟ ผมเปิดไฟแฟลชเนาะ ไฟเบิ่ง โอ้ สุดยอดเลย พู้นนะ เต็มเลยครับ เออ บินนำไฟเฮา เออ เออ ครับพี่น้อง หลายครับวะ เจ้าว่า โอ้ แสงนี่พู้นนะ ใช้ได้เลย แสงเนี่ย โอ้ สุดยอด หลายครับ อี มันหล่นปีกแล้ว มันหล่นปีกแล้ว หล่นปีกแล้ว ยังหลายอยู่ มีอึ่งเนาะ มีอึ่งกัน แต่กินต้มอึ่งแล้ว อึ่งมันบ่ค่อยมี มันบินตอม มันโดดมันก็สิลงมานี่ จักหลายกว่าอยู่ศาลากลางน้ำอีกครับ เบิ่ง หลายกว่ากันครับ นี่เป็นหม้อพู้นเด้นี่ ให้ไก่กินยามมื้อเช้าเนาะ เออ จำต้นไม้ก็มี ต้นกระเดา นี่ต้นกระเดา โอ้ บินพู้นน่ะ บินตอม เต็มเลย แสงฟุ้งเลยอะ โอ้ แฟบ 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 อันนี้ก็มืดนะครับ มืดแล้ว ทางนี้มืดแล้ว คือมันหลายคักหลายเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวมันหล่นปีกกันเด้นี่ ปีกมันหล่นแล้ว ปีกมันหล่นนำเบิ่ง กองจึงกึมอยู่ นี่มันหล่นปีกแล้ว <coughs> มันไต่ไปไสแล้วเนี่ย อ๋อ มันไต่หนีบ่ เบิ่ง มื้อเช้าก็พ้อนี่ มื้อเช้ามากวาดไปให้ไก่ พู้นน่ะ มากองกันได้บ่ครับ เบิ่งมา เบิ่งมันสิกองกันอยู่ได้ครับ เบิ่ง เป็นหยังคือกองกันอยู่นี่ บ่เข้าใจ ปีกมันหล่นแล้วมันกองกันอยู่เบิ่ง ติล่ะ หมุนกันอยู่นะ เออวะ แปลกๆ มันก็หมุนกันอยู่ ครับ ไปแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปใหม่นะครับ ครับผม สวัสดีครับ